ข้างนอกน่ะตอกเลิกๆข้างนอกน่ะข้างในไม่ต้องตอกเลิกครับ ข้างในไม่ต้องตอกก็ได้เวลาปูนลง สอนจนว่าขี่ว่าตดยังบ่หูเรื่องอยู่ ให้บ้านนอกนี่
โอ้ยเขาเหยียบแห้งเลย เดี๋ยว อ้าว อ้าว พอพอแล้ว พอแล้ว
อาจจะนั้นงูมากอะไรหรือว่า
มีแต่เราก็ไม่อยู่
พอแล้วไม่ต้องตีหรอก ปูนดันแล้ว
กูล่าน่ะ
อ้าวมาแล้ว เดี๋ยว
โอ้
ไปเตะมาอยู่ขนาด ใช่ใช่ ฝากออกกันไหมก็ถ้ากันใส่เลย
เยอะเหลือหลายบ่
เดี๋ยว
เดี๋ยวประมาณนี้ละ เอาเลยครับปล่อยเลย ปล่อยลงเลย ปล่อยลงเลยครับ พอแล้วพอไม่ต้องกวาดพอ พอแล้วพอแล้ว
โอ้ย ยายายา
เอาขึ้นไปเลยวิวนะครับไม่ได้ได้ดอก
แน่นอนบอกว่า
เอาขึ้นไปเลยวิวนะ
บอกว่าอย่าเตะอย่าเตะเลย
อ่า
โอ้
เอาอ้อมมาเนี่ยทางในเนี่ยเห็นบอลเวลาปูลงแล้วนะ ให้บอกตลอดเลย
สิมาอีกเที่ยวนึงอยู่
ถอนออกในข้างในน่ะนะ
ใช้มาแล้ว ใช้ไปไหนมา
ถอนออกเออ ให้บอกตลอด
โอ้เต้นลั่น
เออลุงพันอยู่ไหมโอ้
มาแล้วครับนี่มืออาชีพ
ถอนถอน
นี่แหละรอคนนี้นะครับคนนี้นี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแอบเอาสูตรไปนะ เขาลากถอยเลยอ่ะ
ให้บอกตลอดข้างในถอนออกถอนออกเวลาปูลงแล้วนะ
คล่องมากเลยอ่ะลากถอยเลยอ่ะ
แต่เป็นผู้ใจเงินกินเหล้าพี่พี่พี่
นี่
รีวิว
นะครับ
ถอยเลยอ่ะ
เฮ็ดเด้อบ่ได้เฮ็ดน้ำกูนั่น ช่วยทุกคนเด้อ
สาธุ
สามปีกับพระได้ตายว่าลมหายใจยังมีก็หาที่เงินนั่นน่ะ
ยังบ่ทันเต็มสามบริบูรณ์
เฮ็ดเข้าไปยูทูบน่ะจะขี้ค้าน
ตัวกันตั้งรถไอ้นี่แล้วว่าตัวกันตั้งรางวัลที่หนึ่งสามปีมานี่น่ะ แต่ถ้าบวงสรวงปูสิบท่านว่าคุณเนาะ หกสามคุณอ่ะ
เราได้ มีอยากมีกินบ่มีอยู่มีกินบ่
มืออึด
อ่าน
โอ้
โอ้
ป้าโอนไหม
ก็โอนแล้วแต่ว่าเพิ่นโอนแค่ยอดปูนหนูก็เลยรวมยอดทั้งหมดหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
ลุงจิม
ครับผมครับผม
เดี๋ยวมีมาอีกรอบบ่าย มันไม่เต็ม
นี่นะครับ เอฟ ซี คลิปนี้ก็
ประมาณนี้นะ
โทรศัพท์จะเลย
ได้ อย่าลืมฝาก
เอาแค่ห้องนี้เด้อมาเลย
เอ้ย เขาหรือ
ห้องนี้เด้อ
ส่งสลิปมาไลน์
เด้อห้องนี้เด้อ
เออสลิปในไลน์บอกเออให้เพื่อนเบิ่งให้เพื่อนให้เพื่อนถ่ายไปเบิ่ง บางคนขับรถมันก็
สูงเหรอ
ไม่ได้มีเงินจ่ายเลยถ้าไม่เงินไม่เข้าอ่ะ
คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
แม่มาแม่
เอออะไรก็ขึ้นไปหาเจ้าแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ อย่าลืมผลิตภัณฑ์มนโอมหอมทรัพย์นะคะ ที่พีสกินนะคะ เซรั่มนะคะ เจลล้างหน้าเจลอาบน้ำนะคะซีบัคคอนพาร์ทเบต้าโกแคนนะคะแล้วว่าทีพีคอฟฟี่นะคะ โกโก้นะคะ เสื้อองค์ปู่ปริจิตนาคราชนะคะ หรือว่าเสื้อมนโอมนะคะ เสื้อลุงพลป้าแตนนะคะ สบู่ฮันนี่โซฟนะคะ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก นะคะ สั่งได้ในนามฮันนี่หน้าลุงพลหรือว่าชิดปากแปรนะคะ ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ทีมงานของ ลุงพลป้าแตนด้วยนะคะนะคะ เพื่อเนี่ยนะคะ อุดหนุนด้วยนะคะ อุดหนุนผลิตภัณฑ์ของมนโอมหอมทรัพย์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนนะคะ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะคะ เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ ขอบคุณค่ะที่ดูคลิปดูโฆษณาให้ค่ะ